ไซส์นี้ร้อยยี่สิบบาท กลิ่นหอมมากเลยค่ะ พันธุ์นี้หอมมากเลยอ่ะ โอ้ดอกสวยด้วย หอมมาก หอมก็พันธุ์อื่น อันนี้ก็จะเป็นสีอื่นๆนะ โห น่ารัก
ได้ก็ได้แต่ว่าเราผสมให้มันแบบ
ดูสิคะทุกคน อยากได้ไหม น่าได้เนาะ
แต่ว่าต้องไปแบบ
โห อันนี้ก็จะเป็นทรงแบบถ้วยๆหน่อย อยู่ในกล้องคนละสีเลยอ่ะ ของจริงคนละสีเลย สวยมากเลย ต้องได้สักต้นแน่ๆเลยค่ะ อันนี้เขาจะใส่ให้ก็จะประมาณนี้ อันนี้ถ้าเกิดว่าใส่กระถางก็จะสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันค่ะ ต้องได้ติดมือกลับไปแน่ๆเลยอ่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ จริงอยากได้หลายต้นเลย เอาต้นที่ที่บ้านไม่มีก่อนนะ อันนี้ดอกอะไรคะ
เอคิเนเซียครับ เอคิเนเซีย
อ๋อไม้นอก สวยจัง อ๋อ ลาเวนเดอร์ เดี๋ยวนะ อุ๊ย อันนี้น่ารัก
ไบเดนครับ
ไบเดน อันนี้กระถางเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาท ไบเดน น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ สวย อันนี้ดอกไม้กินได้ด้วย
แดดครึ่งวัน
โอ้
อารมณ์
อันนี้ก็สวย
ได้ครับ Forget me not
Forget me not สามสี นี่ชอบอันนี้มากเลย
ไฮเดรนเยียครับ
มัน มันเลี้ยงง่ายใช่ไหมคะ กระถางเท่าไหร่อ่ะ
รุ่นถ้ารุ่นนี้ห้าร้อยครับ
เป็นไม้นอกใช่ไหม สวยเนาะ
เนี่ยอยู่ข้างหน้าก็ได้ครับ
นี่นะ โห เลี้ยงยังไงอะคะ
อันนี้
เนี่ยดู
ร่มลำไรครับ
อ๋อเหรอ
แดดเช้า
โอ้ไม่น่าล่ะ ไปเลี้ยงตากแดด
แดดเช้าพอ
อืม ดูดอกสวยมากเลยดูทุกคน
แดดละสองชั่วโมงครับ
สวยมาก ห้าร้อย อันนี้สวย เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะ
ราคาเท่ากัน
เท่ากันเนาะ อันนี้สวย เอาตุ่มๆ
อันนี้จะเป็นแบบแฟนซี
แฟนซียังไงอ่ะ
เปลี่ยนสีครับ
สวยมากเลยค่ะ
ชมพูแล้วม่วง
นี่ค่ะ ต้นไม้ สวยมาก เห็นไหมคะ
อ่ะอันอันนู้นล่ะคะ ดอกสีแดง
อันนั้นเป็นเอกิเนเซียว่า
อันนี้ก็สวย
ไม้แดดครับ ไม้แดด โดนแดดแต่เป็นเป็นพุ่ม
น่าได้มากเลย
แล้วก็เป็นต้นเป็นต้นขึ้นมา
ไม่ไม่ใช่ล้มลุก
กอมันจะเป็นกอหนาขึ้นมาเรื่อยๆ
อันนี้สวย นี่สวย
เป็นไม้ใหม่ครับ
อันนี้น่าได้
มีส้มมีแดงมีเหลือง
ได้ต้นนี้ด้วยค่ะ ดูนะ ปึ๊บ
ดอกดอกมันไม่บานอย่างนี้เนี่ย
ต้นนี้ค่ะ
นี่จะสวยมันทิ้งแบบนี้
แต่ว่ามันสวยของมันอะ
ดอกมันจะสีม่วง
นี่อยากได้อันนี้ที่สุด
ราคาไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้กระถางเท่าไหร่คะ เอา
ร้อยแปดสิบ
เลี้ยงยังไงเอ่ย
แต่ครึ่งหวานจ้ะ
แดดครึ่งวัน สวยอะ
ได้ครับ
เอาอันนี้ เอาอันนี้ พี่เอาอันนี้ ใช่ เอาอันนี้ เอาไบเดนดีกว่า
แดงแดงครับแดง
เอาอันนี้ด้วย สวยดีน่ารักดี ไบเดน ใช่ไหมไบเดน เอานี้ด้วยค่ะ ไปจัด โอเค คิดตังมาค่ะ
นี่เท่าไหร่ ร้อยแปดสิบครับ
นี่ปิงปอง ดอกปิงปอง
อยู่แล้วของพี่สามร้อย
โอนได้ไหมอ่ะ
ได้ สแกนหัวเสาเลย
ชมช่อง ลิตเติ้ลทรี แล้ว ชมเพลินๆแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ